ถอย ถอย ถอยถอยไปถอยถอย
<laughs> สนุกจังเลยค่ะ จะเล่นทรายแล้วทีนี้ อาบน้ำเสร็จแล้ว หนูจะเล่นทรายก่อนนะคะ ค่ำแล้ว วันนี้มาค่ำ เพราะว่าช่วงกลางวันแดดร้อนจัด โอ้โห ดู ความสูงนี่ ไม่กลัว หนูพาลุงบอกว่าความสูงหนูไม่กลัว ขึ้นตรงนี้เลยเหรอ
นี่แหละพี่ขึ้นไปละไปที่ก่อน
พี่พาน้องขึ้น ขึ้นได้ไหมหรอก
เอาเราขึ้นไป เอา
แต่สาวน้อยนี่
เดินเร็วจะเดินเร็วช้างเดินตาม
ผู้ไม่กลัวอะไรนะเนี่ย
ไปเดิน
โอ้เดินตามพี่พี แม่ตามหนูมา หนูจะพาขึ้นฝั่ง
นี่ซ้ายมือซ้ายมือ ไป
โอ้เก่งเก่งเก่ง เก่งแท้เก่งแท้ ไปเดินเดิน <laughs> เดินเดิน เก่งจังเลย สูงขนาดไหนหนูก็ขึ้นได้ <laughs> เก่งมาก เดินตามควานน้อย เดินตามพี่นะ พี่จะพากลับบ้าน พ่วงก่อนไหม ค่ำเลยนะคะ ค่ำมืดเลยวันนี้ อะไรอะ
แม่งกัด
แมงกัดแม่ดาวรุ่งบ่
แม่น
<laughs> ก็ไม่ให้จับ
ก็ไม่จับเขาจับแบบ
เออ
เขาจับเขาแบบ
เขาไม่ให้จับ หนูจะเดินเอง ไม่ต้องจับหนู เอาเดินก่อนแม่เลยค่ะ เก่งจังเลย ป่านนี้พี่วา ว่าแม่กับน้องไปไหนเนาะค่ำแล้ว
แต่เดี๋ยวลืมภาษาโลกจะเรื่องอารมณ์ดาวรุ่ง
กลับบ้านแล้วค่ะ
นายเดินเป็นคู่มันเป็นคู่ดาวรุ่งไหนละดาวรุ่งไหนแล้ว เป็นคู่นี้เป็นคู่นี้ มันทำเชื่อมันทำเชื่อ
<laughs> โอ้โห เออเออ
เฮ้ยเดียวกันไม่ได้เลย เดียวกันเดียวกันอย่างนี้ไหมแต่น้อง เดี๋ยวเบียดดอกเขาได้ <laughs> ก็ชอบเลยดิ
พอพ้นก็ขึ้นแม่ดาวรุ่งวะ ให้น้องพีเดินกับน้องพารุ่ง
ธรรมดาต้องให้ทีขึ้น ใช่ไหม เอาแล้ว
อยากเดินกับน้อง ไปแล้วหนูจะกลับบ้านแล้วนะคะ กลับบ้านกันแล้วค่ะ โอ้โห โอ้โหโอ้ โอ้โห รถกระบะมา รถกระบะ รถหกล้อด้วย <laughs> ช้างยิ่งกลัวรถ
รักนะโอ้ยไม่โบน
กลับบ้านกันเด้อ ทำละเด้อ